สวัสดีครับ มื้อนี้กับอีกภารกิจ ประจำเดือน มื้อนี้มาตัดปาล์ม มื้อนี้มานำกันสองคนครับ แต่ว่าบักหนึ่งพุ่น มันร้องเพลงอยู่ในกล่องพุ่น
หัวใจเกินร้อย
<laughs> มันร้องเพลงอยู่ในกล่องบ่ได้มาซอยดอกหมอนำขี้ข้าน ครับ นี่ครับมื้อนี้ ต้นนี้มีสองลูก ลงมาตั้งแต่เช้าก่อนยังบ่ทันกินข้าวเลย อ้าวเฮ้ยไอ้นี่มาใคร
มีครึ่งฝันคู่ใจ
นะ พอดีสมุน
สร้างเอง
ออกมาหา
บ่ได้ดอกนา
ครับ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 
เหมือนคนบนฟ้า
ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว ครับ
กลัวอ้ายเหงาตาย จึงส่งเธอมาพบหน้า
นะ เบื้องที่น่ะมันไปร้องเพลงอยู่ผู้เดียวอยู่ในกองพุ่นน่ะ
สับสน ให้คนจนสบตา
ม่วนคัก
ความใช่บ่ได้กังขา แต่เกรงว่าบ่หากัน
อีกครึ่งทางฝัน ยืนยันกับอายได้บ่ ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเติมใจหักมัน ผู้บ่าวคนหนาวอ้อมแขนกำพร้าแฟนเหงามาเนิ่นนาน โปรด จงยิ้มยืนยัน
ปลายฝันมีทาง
อ่ะบัดทีนี้ก็จะ ตัดปาล์มอีกก่อน